โอเค สวัสดีครับผมสำหรับคนที่รอคลิปนะครับอ๋อครีม Rosegold นะครับผมตอนนี้ ผมมีเวลาอัดแล้วนะฮะผมวันนี้เราจะมาแบบเร็วๆเลยนะครับผม หลังจากที่ใช้ครีม Rosegold แล้วให้ทุกคนดูก่อนนะครับผมผม ผมใช้ไปประมาณสองกระปุกนั่นแหละแล้วก็ไม่ได้ใช้อีกเลยนะครับแต่ก็ดูเอาแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูหลายๆมุมนะ อันนี้คือหน้าผากนะจ๊ะก็จะมีสิวอยู่เล็กน้อยนะครับผม อันนี้เป็นแก้ม อืม เป็นแก้มให้ดูหลายๆแสง นะครับผม อันนี้จมูกนะครับผมโอเคออกมาใกล้ๆจมูก คางนะครับ หน้าฝั่งทางนี้อันนี้ก็จะเป็นแผลเป็นนะอย่าไปโฟกัสมาก คนไม่หล่อทำไงอ่ะ ประมาณนี้นะครับผมโอเคตอนนี้ก็ไม่มีสิวแล้วแล้วก็ วิดีโอนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อ ให้ทุกคนไปเลือกหาแล้วก็วิเคราะห์ได้ว่าจะใช้ครีมตัวไหนนะครับผมก็วันนี้ก็มาแบบเร็วๆนะครับเดี๋ยวจะออกไปทำงานต่อแล้วไปแล้วครับบ๊ายบาย